แต่หลวงพ่อจะเล่าจะกล่าวปฏิปทาอยู่กับองค์หลวงตา อันนี้ก็คือชีวิตประจำวันพอตอนเช้าเอาบาตรมานะเอามาที่ศาลานะ ให้พระก็มาลงมาพวกพระกระถูศาลา เป็นบางส่วนแต่ท่านลงมาท่านก็มากราบพระนะ กราบพระประธานกราบหกครั้งอย่างที่ว่านะกราบพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ กราบพุทโธธัมโมสังโฆและก็กราบ หลวงปู่มั่นกราบรูปหลวงปู่มั่น กราบรูป เจ้าพระคุณสมเด็จชื่นชื้นนะ สมเด็จพระสังฆราชแล้วก็กราบเจ้าคุณธรรมเจดีย์ กราบหกครั้งจากนั้นท่านก็มาวางตลับหมาก เสร็จแล้วก็มาวางผ้าจีวรของท่าน จากนั้นก็ดัดเส้นอะไรเหยียดขาดัดเส้น พวกพระกระถูสาลงศาลาไปตาม ที่นะพอเสร็จแล้วก็ปัดกวาด ผ้าสิบยี่สิบองค์อย่างที่ว่านะ พอปัดกวาดเสร็จแล้วก็ได้เวลาจากนั้นก็คล้องผ้า พอคล้องผ้าเสร็จแล้วนะ ปิณฑปิณฑบาตสองสายแต่หลวงพ่อไปสายแรกนะไปสายหลวงปู่บุญมี แต่ที่แรกหลวงพ่อก็พอไปบินพอไปถึงวัดป่าบ้านตาดใหม่ ก็ไปหลวงหลวงปู่ลีหลวงพ่อก็ไปบิณฑบาตสายท่านนะ สายหลวงตาสายตะวันออก พอไปบินได้สามสี่ห้าวัน ท่านก็เอ้ยพาหนุ่ม อย่ามาบิณฑบาตสายนี้พูดนะสายตะวันตกก็รู้แต่มันสายนี้มันใกล้ไปสายไกลนะพวกหนุ่มทั้งหลายพวกพระหนุ่มนะ อันนี้เป็นพระผู้เฒ่ามาสายนี้นะพระฝรั่ง ไป พวกนั้น จากนั้นมาเราก็ไม่เคยไปบิณฑบาตสายตะวันออก กับหลวงตาโดยมากเราไปสายตะวันตกกับหลวงปู่บุญมีตลอดหลวงปู่ลี บางทีหลวงปู่ลีก็ไปสายหลวงตาบ้างมาสายหลวงปู่บุญมีบ้างแต่โดยมากไปสาย สายหลวงตานะหลวงปู่ลีนะ แต่หลวงปู่บุญมียึดพื้นสายตะวันตกเป็นหัวหน้าเลยล่ะ หัวหน้าสายตะวันตกเลยล่ะ แต่บางโดยมากคนใส่บาตรมากกว่านะมากกว่าสายตะวันออกเป็นสายยาวกว่านะชาวบ้าน บิณฑบาตสายตะวันตกของบ้านตาด แล้วก็ ขากลับมาก็โดยมากมาเจอกันพอดี พอได้เวลาเจอกันพอมาก็มาเจอกันตรงครึ่งทาง พอเจอกันต่างคนก็ต่างเดินนะ เดินหลวงตาก็เดินตามหลังแต่ไม่มีใครตามหลังหลวงตานะหลวงตาก็เดินตามหลังมาเรื่อยๆแต่ท่านก็ไม่ให้เดินห่างกันเกินไปนะ เพราะสมัยนั้นชาวบ้านเขาไปทำไร่ทำนา ไปทำไร่ทำนาองค์ที่หนึ่งเดินผ่านเขาก็นั่งประนมมือ พอในองค์ที่สองมันห่างไกลเกินไปเขาก็นั่งอยู่อย่างนั้นแหละ ท่านก็เลยบอกเอ้ยอย่าอย่าให้ห่างกันเกินไป อย่าให้ใกล้กันเกินไปเดินให้เป็นจังหวะให้เป็นกลุ่มไปเพราะชาวบ้านเขาเห็นพระเขาก็นั่งประนมมือ เพื่อไม่ให้เขาเสียเวลานะ ต้องดูนะทำอะไรนะอันนี้กันเนี่ยเวลาเดิน ชาวบ้านก็มีเกวียนบ้างมีล้อมีเกวียน เอาลากไปทำไร่ทำนาจากวงบางคนก็มีวัวมี มีควายนะ ไล่ไป จูงไปมีเชือกมัดจูงไปแต่ที่ยังไงก็ เวลาพระผ่านไปเขาวัวควายเขาจูงไปตามปกติแต่ชาวบ้านที่ไปแล้วเขาต้องนั่งทุกคนนะ นั่งเขาให้ความเคารพนะ เคารพพระ นบประนมมือ อันนี้เขาเห็นพระก็เดินบิณฑบาตแต่ไม่ให้ห่างกันเกินไปอย่างว่านะเพื่อไม่ให้เสียเวลาชาวบ้านเขานะ แต่ว่าถ้ายังไงไม่ให้คุยกันนะห้ามคุยกันเด็ดขาดถ้าองค์ไหนคุยกันนะท่านมองเห็นนะ นั่นแหละ แต่องค์ไหนก็ตาม ถ้าเป็นสูบบุหรี่ถ้าสูบบุหรี่นั้นไม่ได้เด็ดขาดไล่จะไล่หนีออกจากวัดทันทีเลย แต่ขนาดโตท่านที่ท่านเคี้ยวหมากท่านก็ยังไม่เคี้ยวหมากนะเวลาเดินเวลาไปเดินบิณฑบาตนะ เวลาบิณฑบาตท่านจะไม่เคี้ยวหมากนะท่านจะไม่ฉันหมากเลยนะ งดหมาก นี่เรามองมองท่านเห็นท่านนะ นี่แหละอันนี้ก็คือเวลาเข้าบิณฑบาตในหมู่บ้าน ผูกลูกเล็กเด็กแดงก็นั่งประนมมือท่านบิณฑบาต เหมือนกับนั่นแหละ ก็โดยมากก็เป็นญาติโกโหติกาเป็นพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆเป็นส่วนมาก ญาติโกโหติกาของท่านเพราะเป็นคนบ้านตาเป็นคนลักษณะคนกลุ่มเดียวนะ นั่นแหละเวลาจากนั้นก็บิณฑบาตมาถึงศาลา ก็โดยมากก็เป็นลูกหลานขององค์หลวงตานะในสมัยบังในวงบัง ลูกหลานของหลวงตาเนี่ยนำมา ประเคนสิ่งของ ให้พระฉันพกเด็ก เด็ก สิบสามสิบสี่ปีเนี่ยขนาดนี้นะแต่ผู้ใหญ่เขาไปทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน นานๆก็จะมาทีหนึ่งแต่โดยมากพวกเด็กนั่นนะเป็นมารับใช้พระ เขาไปขนอาหารในครัวออกมา ครัวก็คือโยมมารดาของท่านแม่ชีแม่ชีน้อม มีมีอยู่สามสามสีแม่ชีเนี่ยที่ทำอาหาร บางทีก็เนี่ยเด็กน้อยเนี่ยเข้าไปช่วย อาหารไม่ต้องพูดถึงนะลูกหลานนะ ที่โยมมารดาทำ แต่เราก็ไม่ได้ เราไม่ได้ใส่การใจเรื่องอาหารนะ แกงขนุนใส่ <laughs> แกงขนุนใส่หมูแกงขนุนใส่ไก่ แกงหน่อไม้ ถ้าวันไหนได้กินส้มตำ ตำส้มละกอนโอ้โหวันนั้นอร่อยมาก <laughs> พอคนแก่ท่านทำอาหารตามภาษีภาษา สองสามหม้อเท่านั้นแหละมีพริก แต่โดยมากฝรั่งฉันพริกไม่ได้มีแต่คนไทยนะฉันพริก แต่ท่านพริกพริกเนี่ยท่านจะแจกทีหลังนะท่านไม่ได้แจกไม่ได้แจกไปก่อนนะ ใส่ถ้วยไปแล้วก็เวลาเสร็จแล้วท่านก็ส่งพริกไปตามหลัง เวลาตักอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วส่งพริกกับมะนาว น้ำปลานะส่งให้ใครจะเอาอะไร เอ เพราะว่าพระฝรั่งถ้าใส่พริกเข้าไปนะท่านท่านฉันไม่ได้ทั้งบาทเลยแหละมันมันท่านไม่ชอบ พระพระฝรั่งกับเผ็ดเนี่ยไม่ถูกกันนะ แต่ละหลวงตาท่านก็ ปฏิบัติตามนั้นอ่ะ อันนี้ก็วิถีชีวิตของพระ สมัยอยู่วัดป่าบ้านตาดนะ จากนั้นก็พอมาจัดทหารพอมาถึงที่แล้วจัดทหาร ทหารที่ได้มาจากบิณฑบาตแล้วก็มารวมกัน พอมารวมกันเสร็จแล้วก็มาแยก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  อันไหนพอจะใส่ถ้วยอันไหนพอที่จะนั้นก็แจก โดยมากท่านจะให้พก ขนมบางพกไข่พกอะไรเนี่ยพ้นท่านก็จะให้พกพระฝรั่งนะ เพราะเขาทานอาหารอาหารจืดนะ พงส่วนพระไทยกันนะตามภาษีภาษาทานไป แต่ทุกกงมันก็อย่างว่าเหมือนกันทานด้วยกันได้ทั้งหมดนะใส่มาในบาตร เนี่ย จากนั้นก็พอทานอาหารเสร็จเข้าประจำที่ พอนั่งประจำที่เสร็จเรียบร้อยนะเอารับพร พรก็ไม่มีใครจะไม่มีใครมาบางทีก็มีสักสี่ห้าหกคน บางทีมี ชาวบ้านมาก็มีแต่แม่ครัว มีแต่แม่ครัวสองสามคน แล้วก็บางทีก็มีชาวอุดรมาบ้างชาวอุดรก็มันรถมาก็มายากใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ถนนถนนลาดยางกว่าจะมาได้ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อพอแรง พอมาแล้วเอารับพรบางทีท่านก็ให้พรเอง บางทีก็นานๆท่านก็ให้พระสงฆ์รวมกันให้พร แต่บางครั้งนะ พอพอจะฉันจะหันขึ้นมาเอาองค์นี้ให้พร <laughs> โอ้ยวันไหนที่ท่าน ท่านองค์ไหนชี้ให้องค์ใดองค์หนึ่งให้พรไว้ วันนั้นแหละจะ เออ บางทีพระฝรั่งให้พรได้เลยอ้าว ให้พร พอให้พรไม่ถูกยาถาวาริวหาไม่ใช่ วา ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เออนั่นแปลว่า ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนได้ยังไง พูดไหม โอ้ยบางที กว่าจะได้ฉันจะหันเนี่ย พอแรงเหมือนกันเหมือนกันแต่เออเพราะนั้นองค์ไหน ได้ชี้ให้พรแล้วองค์นั้นแปลว่าทานฉันอาหารไม่อร่อยแล้ววันนั้นเหมือนกันเถอะ เออ นี่แหละหลวงตาชี้นิ้วนะให้เอาให้พรแต่หลวงพ่อไม่เคยนะ ไม่เคยหลวงตาจะชี้ชี้ให้พรนะ เพราะอะไรเพราะหลวงพ่อสวดปฏิโมกข์ได้ใช่ไหมล่ะ สวดปฏิโมกข์ได้มีอะไรกันหลวงพ่อเป็นนั้น เเรื่อง ทำนองอะไรนะหลวงพ่อก็สอนพวกพระฝรั่ง สอนพวกพระฝรั่งพระไทยบางเวลา หลวงพ่อก็ เวลาท่านให้พรเสร็จแล้วหลวงพ่อก็ไปแนะนำนะไปสอนบอกบอกออกทำนองอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เออ ให้ข้าว่าเป็นเอื้ออำนวยนะเหมือนกับเราอยู่ด้วยกันพี่ๆน้องๆนะ ถ้าพ่อตำหนิตรงไหนเราก็ไปช่วยแก้ไขไปช่วยพูดให้ ให้กำลังใจแล้วไปให้ไปแนะแนว ออกเสียงอย่างนี้นะ ถ้าใครทุกคนก็มาเพื่อการศึกษาใช่ไหมก็ฟัง ฟัง ที่ละบางทีชี้ให้เณรน้อยให้พรอีกต่างหาก เอาเณรให้พร เออ ถ้าองค์ไหนชี้องค์ไหนให้พรกว่าจะได้ฉันจากหารวันนั้นพอแรง ไอ้องค์ที่ให้พรกับเหงื่อแตกเหงื่อไหล ไอ้พวกที่เรานั่งนั่งฟังกัน หัวเราะไม่ได้เลยถ้าหัวเราะท่านจะชี้ให้พรอีกทีนี้ใกล้ๆก็หัวเราะไม่ได้ อดจนพอแรงเหมือนกันได้ใจจนพอแรง ลงฉันจังหันเสร็จลงมาแล้วจึงมาพูดกันหัวเราะกันเหมือนกัน เออเนี่ย นี่แหละสมัยอยู่บ้านตานะลูกหลานนะเราเล่าเก่าๆให้ลูกหลานก็ชีวิตของพระกรรมฐาน จากนั้นจัดอาหารให้ทั่วถึงท่านเน้นเรื่องทั่วถึงสำคัญนะเรื่องอาหารนะ จะไม่ให้หนักที่ใดเบาที่ใดที่หนึ่งอาหารเนี่ยต้องได้ทั่วถึงสมมติว่ามีเท่านี้นะจะ บางทีอย่างที่หลวงพ่อเคยพูดเคยกล่าว บางทีปลาทูนะไม่ใช่ของได้ง่ายๆนะนานๆที่จริงๆได้ได้ พอได้มาท่านว่าเอ๊ะมันจะครบหรือเปล่าเนี่ย ไปไปแจกพระไปแจกพระนะไป แต่เรายังไม่เอานะ เรายังไม่เอานะไปไปแจกพระ แต่เรายังไม่เอา พอแพ้ถึงก็ไม่ได้ฟังให้ชัดเจนใช่ไหมนะพอแจกแจกแจกไปเนี่ยกลับมานั่งเจ้าอาหารไปแจกอีกเป็นไง แจกครบไหมปลาทู ครบครับ ครบครับ มันครบได้ยังไง ได้ยินไหมเราเรายังไม่เอาเข้าใจไหมมันไม่เรายังไม่ได้มันจะครบได้ยังไงเรายังไม่ได้เนี่ย องค์นั้นโอ้ไม่รู้จะทำยังไงนี่แหละ หลวงตาสอนพระสอนเณรสอน จริงสอนจังจริงๆนะลูกหลานนะ ใครเขาว่าสอนให้ใช้สติใช้ปัญญาใช้ความรอบคอบจริงๆนะนี่แหละ ถ้าเขาไปศึกษากับองค์หลวงตาจะได้แนวความคิดได้ ได้สติได้ปัญญาได้ความ แนวความคิดมากมายทีเดียวเลยถ้าเขาไปสังเกตเขาไปศึกษานะไม่ว่าพระพระฝรั่งพระไทยอยู่ด้วยกันนะ นี่แหละ เล่าชีวิต การเป็นอยู่ของวัดป่าบ้านตาดให้ฟังนะวันนี้เล่ากล่าวถึงตอนฉันจังหันเสียก่อนนะ ต่อไปถ้ามีโอกาสจะเล่ากล่าว ในชีวิต เมื่อฉันจังหันเสร็จแล้ว แล้วจะทำยังไงในขั้น ในการเป็นอยู่ในแต่ละวันนะ